สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการใช้งานโปรแกรม Area ค่ะ ของกล้อง Total Station Gowin TKS สองศูนย์สอง สำหรับโปรแกรม Area นะคะ จะเป็นโปรแกรมไว้สำหรับคำนวณหาพื้นที่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรม Area กันค่ะ อันดับแรกอันดับแรกกดที่เมนูค่ะ กด เอฟ สี่ เปลี่ยนหน้าค่ะ กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ โปรแกรม กด เอฟ สี่ เปลี่ยนหน้าค่ะ Area จะอยู่ในหน้าที่สองนะคะคำสั่ง เอฟ หนึ่ง ค่ะ ใน Area นะคะจะมีให้เราเลือกใช้งาน สอง แบบค่ะ แบบแรกนะคะ File Data ตัวนี้ก็จะเป็นการดึงค่าพิกัด ที่มีอยู่ในตัวกล้องขึ้นมาคำนวณหาพื้นที่นะคะ แล้วก็แบบที่สอง Measurement ตัวนี้ก็คือจะเป็นการยิงกับเป้าที่ตรงจุดหน้างานของเราได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะแนะนำทั้งสองแบบนะคะ เริ่มที่แบบแรกค่ะ File Data ค่ะ กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ตัวกล้องจะให้เราทำการเลือกไฟล์ที่มีค่าพิกัดที่เราต้องการนำขึ้นมาคำนวณหาพื้นที่นะคะ กด เอฟ สอง ค่ะ List ใช้ปุ่มลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ เราจะนำไฟล์ อาร์ วาย นะคะ ที่มีค่าพิกัดอยู่แล้วนะคะ ขึ้นมาคำนวณหาพื้นที่ค่ะ กดที่ เอฟ สี่ ค่ะ Enter ค่ะ ที่หน้าจอนะคะก็จะมีชื่อจุดนะคะ เราก็สามารถกด next เพื่อยืนยันที่จะใช้จุดแรกคือ บี เอ็ม ค่ะ จุดที่สองนะคะ บี เอ็ม หนึ่ง จุดที่สามเป็น บี เอส ค่ะ แล้วก็จุดที่สี่นะคะ เป็นชื่อจุดที่หนึ่งค่ะ ค่ะ นี่เราก็สามารถคำนวณได้เลือกจุดที่เราต้องการจะคำนวณขึ้นมาอีกได้นะคะ ก็คือกดที่ next อันนี้เราจะคำนวณเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือมีค่าพิกัดทั้งหมดสี่ค่านะคะ ในสี่ค่านี้นะคะ ก็จะได้พื้นที่ออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าแปด ตารางเมตรค่ะ ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนหน่วยการวัดของพื้นที่นะคะ ให้กดที่ เอฟ สาม Unit ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกหน่วยการวัดที่ต้องการได้เลยนะคะ อย่าง เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นตารางเมตร เอฟ สอง จะเป็นเฮกเตอร์ค่ะ เอฟ สาม จะเป็นตารางฟุต ส่วน เอฟ สี่ ก็จะเป็นเอเคอร์ค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานแบบที่สองนะคะ กดเข้าที่ Area ใหม่อีกหนึ่งครั้งค่ะ กด เอฟ สอง ค่ะ Measurement แล้วก็กด เอฟ สอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะให้เราทำการยิงไปยังจุดบนพื้นที่ของเราได้เลยนะคะ เล็งไปที่จุดแรกค่ะ แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง Meet ค่ะ แล้วก็เล็งไปจุดที่สองนะคะ ค่ะ เมื่อตรงกับจุดที่สองกด Meet ค่ะ แล้วก็เล็งไปจุดที่สามค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อตรงกับจุดที่สามกด Meet ค่ะ ค่ะเมื่อเรายิงสามจุดขึ้นไปนะคะ ที่หน้าจอกล้องก็จะ คำนวณเป็นค่าพื้นที่ออกมาให้เรานะคะ อย่างคลิปนี้เราก็จะทำการยิงทั้งหมดสามจุด ก็คือจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ พื้นที่สามเหลี่ยมของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองศูนย์ ตารางเมตรนะคะ และถ้าต้องการจะเปลี่ยนหน่วยก็กดที่ เอฟ สาม Unit ค่ะ แล้วก็เลือกหน่วยที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานในตัวโปรแกรม Area ในเบื้องต้นค่ะ